ขนาดมีแม่น้ำยังไม่มีเลยเนี่ยเออไม่มีขายขายแบบนี้เลยผมก็จะไปขายหน้าหลวงพ่อโสธรเนี่ยมาเลยอย่างเงี้ยมาใช่ผมเคยไปเลี้ยงอยู่พระปีนึงเนี่ยบอกว่ามาเทียบเทียบท่าหน้าวัดเลยเขาเคยเหมาไปเลี้ยงที่วัดโสธร รับมาส่งผมไหมเนี่ยครับมารับมาส่งแหละครับเออเหยียหน้าอิดน้ำเลยนั่งเลยดีกว่าขาเนี่ยนั้งมาไกลเลยแล้วไปเที่ยวไหนครับเนี่ยมาที่เนี่ยมากินตามตามรีวิวแล้วก็คิดถึงคุณลุงได้ยินไหมคะครับผมได้ยินคิดถึงคุณลุงเหรอเคยมาแล้วเหรอบอกคิดถึง เลรอครับเนี่มองแล้วเคยดูคลิปเลยนไหมคุงขายกี่ปีเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ผมสิบปีสิบแล้วก่อุงขายอยู่ไร่ขิงออ๋ไร่ขิงนี่รุ่นเตี่ยวรุ่นเตี่ยขับขายที่นู้นเลยเหรออ่าที่ท่าน้ำาน้ำอะไรท่าน้ำก็คงมีพวกก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนี่นะสมัยก่อนมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแผ่นก๋วยเตี๋ยวเขาจะใช้เรือวิ่งมาเนาะครับผมขายท่าน้ำนี่รุ่นเตี๋ยวสองเจ้าหรือเมื่อก่ ตอนนี้มีเป่าไมมลูกไม่มีแล้วอ่ะเเย๋ยวิ่งมาแจมกันเขาไม่ขายไงก็อีกต่วแล้วเป็พวกแพ้เป็นแพ้โอ้โหเยอะมากมีเด้งโอ้เด้งวันกิโลลง่ยเดี๋ยวนี้คนร้อย วันยี่สิบรูคนน้อย20โลนะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้ลังๆวันธรรมดาหกสิบเจ็นี่เลยต่ออาทิตย์เยอะกว่านะต่ออาทิตย์ร้อยกว่ารูอะหมูอ่ะต้องต้มข้างบนด้วยอ่านี่ก็ทำอยู่ครับตับต้มต้มมาอันนี้ที่คนสั่งมาในสุดท้ายคือเตี๋ยวอะไรเกลือกไก่เจ้าฮะ เขามีม<อ>นหนัง,ห,นงหมูด้วยนะเขาชอบนะพวกเขาชอบแหงน,น้าวาสุทอนมีปลาโรมาเรียนหนังสือเังครับ ไปโรงเรียนยังอ๋อละครูล <c oughs> เลยอะอ๋อลาครูมาเที่ยวอ,อ,วลอแล้วบอกไว้ในคลิปแล้วเราจะไปไหนก็นต่อเนี่ยครับนะเราจะไปไหนก็นต่อจะได้ไปแล,ล้วมกับที่สมุทรเป็นไรรถ<ห>ติด<ะ>มากเลยที่นี้นี่น่ากินมากสุกแล้วนะลุงหมูเด้ง นี่ <Hey. S 1> ครับตักกันอย่างนี้เลยครับไม่กะหรอว่าอันไหนยังไงอะ่ะไม่กะเอาแบบหมูไหมความเคยชินนะลง๋ยาขอชิมหนังหมูหน่อยนะนหมูข้างล่างไง uh. ครับตักกันแบบความเคยชินนะนี่โอ้โห อันนี้เคยขายเป็นโลไหมลูกชิน้นโลล่ะไ,ไม่ครับเขามีแต่สั่งกลับไปกับเอาถุงใส่ถาดไหมทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบจ้ะโอเคครับเด็ดยาัน